วันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคำว่าอาสาฬหบูชาย่อมาจากอาสาฬหปุรณะมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติของไทยวันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดคือวันอาสาฬหปุรณมีดิถีหรือวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ประวัติวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้แก่พระโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิที่ป่าอิสิปตนมรคาทยวันเมืองพาราณสีแคว้นมคธพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งหลังจากปฐมเทศนาหรือเทศนากันแล้วเสร็จ เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันจึงขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุพระพุทธเจ้าได้ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระโกณฑัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาและทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อมาพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัสสชิก็ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทตาม กิจกรรมในวันอาสาฬหบูชาแบ่งเป็นกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนโดยพระภิกษุสงฆ์เตรียมจัดกิจกรรมที่วัดรวมถึงแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรตามที่พระพุทธเจ้าเคยแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ส่วนกิจกรรมของชาวพุทธมีทั้งทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าและตลอดวันก็จะมีการบำเพ็ญกุศลเช่นตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดงดเว้นการทำบาปทั้งปวงทำบุญถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาฟังพระธรรมเทศนารวมถึงการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในช่วงเย็น